รีวิวตัวจักรลาเจียนนะครับ ระบบ Direct Drive ยี่ห้อ shunfa ระบบมอเตอร์เซอร์โวจะเป็นระบบมอเตอร์เซอร์โวแบบ Direct Drive ที่สามารถปรับรอบความเร็วได้ตั้งแต่ สองร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย ฝีเข็มต่อนาที เสียงเงียบแล้วก็ประหยัดไฟครับ สวัสดีครับ ผมแซมจาก เอ็น ไอ นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวจักรลาเจียนนะครับ ระบบ Direct Drive ยี่ห้อ shunfa รุ่น เอส เอฟ หกหกสี่ สามห้า บี บี เราจะมาดูสเปคกันนะครับว่าจักรลาตัวนี้เนี่ยจะทำงานยังไงได้บ้าง จักรลาของ shunfa นะครับ จะเป็นระบบจักรลากระบอกที่มีระบบตัดด้าย ยกตีนผี เจียนเศษผ้า และถังลมดูดแบบอัตโนมัติ เรามาเริ่มต้นที่ระบบมอเตอร์เซอร์โวจะเป็นระบบมอเตอร์เซอร์โวแบบ Direct Drive ที่สามารถปรับรอบความเร็วได้ตั้งแต่ สองร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย ฝีเข็มต่อนาที เสียงเงียบแล้วก็ประหยัดไฟครับ ฐานจักรเป็นทรงกระบอกทำให้ง่ายต่อการใช้งานเย็บทั้งชายเสื้อและแขนเสื้อ ระบบใบมีดเจียนพร้อมตัวกั้นระยะที่สามารถกำหนดการเย็บได้อย่างแม่นยำและสวยงาม ท่อลมพร้อมลมดูดเศษผ้าสำหรับนำทางที่ตัดไปที่ยังชุดลมดูด ชุดจับด้ายหลังจากที่เราใช้ระบบการตัดด้ายอัตโนมัติจะทำการเก็บปลายด้ายเพื่อการใช้งานในการเย็บครั้งต่อไปทำให้ปลายด้ายเนี่ยนะครับจะไม่หลุดออกนะครับจากรุ่นนี้จะเป็นระบบการควบคุมการยกตีนผีและการตัดด้ายนะครับด้วยระบบของโซลินอยด์และสุดท้ายนะครับชุดถังลมดูดเก็บเศษผ้าที่เราตัดออกนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ในการเก็บเศษต่างๆนะครับแต่หากโรงงานไหนหรือบริษัทไหนหรือบ้านไหนมีถังลมชุดนี้เราไม่ต้องใช้นะครับเราจะใช้ในการต่อระบบของสายลมแทนครับต่อมาเราจะมาดูสเปคของจักรรุ่นนี้กันครับเกจเข็มระยะ หกจุดสี่ มิล เราจะนับตั้งแต่เข็มซ้ายสุดมาถึงขวาสุดครับ ฝีเข็มห่างสูงสุดจะอยู่ที่ สี่จุดสี่ มิลครับ การปรับระยะ ratio ของฟันจักรจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดสาม ความสูงของการยกตีนผีสูงสุดอยู่ที่ หกจุดสาม มิล และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ฝีเข็มต่อนาที และเดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างฝีเข็มในการใช้งานกันครับ หากดูคลิปจบแล้วใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท เอ็น ไอ Machine แล้วก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้กับคลิปของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ